สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำน้ำหอมปรับอากาศไว้ใช้ในห้องน้ำค่ะ สุดประหยัดจากของใช้ในบ้านค่ะ หอมจริงหอมนาน สิบสี่ วันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มซองละสี่บาทค่ะ ขันน้ำเราจะได้จากของชำร่วยเวลาเราไปงานต่างๆ หรือเพื่อนๆจะไปซื้อที่ร้าน ยี่สิบ บาทก็มีขายนะคะ หรือจะใช้อย่างอื่นแทนขันน้ำก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้เกลือเม็ดเล็กนะคะ หรือถ้าใครที่บ้านไหนมีเกลือเม็ดใหญ่ก็ใช้เกลือเม็ดใหญ่ได้ค่ะ สำลีเราจะใช้เป็นสำลีก้อน หรือเพื่อนๆจะใช้สำลีแผ่นก็ได้นะคะ เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปเลยค่ะ หนึ่งซองค่ะ ต่อหนึ่งขัน ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นำไปวางไว้ในห้องน้ำได้เลยนะคะ ความหอมของเขาจะอยู่ได้นาน สิบสี่ วันค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่เราจะเอาไปวางไว้นะคะ ในตู้รองเท้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ